พากันไปเลยต่อนะคะที่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายและประชาสัมพันธ์ เพื่อการป้องกันโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะ เรียกว่านี้ที่เดอะภูตะวันบูติกแอทเฉียวล้านอำเภอบานตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แพทย์หญิงดารินดารอสะผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อการป้องกันโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ โครงการนี้ก็เพื่อพัฒนาศักยภาพและพัฒนาระบบปรับปรุงฐานข้อมูลเครือข่ายด้านการสื่อสารความเสี่ยงเรื่องโรคและภัยสุขภาพให้เป็นปัจจุบันค่ะ มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเครือข่าย โดยมีผู้รับผิดชอบงานสื่อสารความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็สื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ เข้ารวมกว่า แปดสิบคนเลย
อืม
รวมถึงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรนะคะ ซึ่งมีการจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ค่ะ โดยงานนี้ค่ะเขามีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของทิศทางการดำเนินงานสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพกรมควบคุมโรคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยังมีการบรรยายนะคะเรื่องการรู้จักตนรู้จักคนรู้จักงาน How to qualify of work life ค่ะรวมไปถึงมีการแบ่งกลุ่มค่ะฝึกปฏิบัติเสริมสร้างความคิดขับเคลื่อนชีวิตการทำงานส่วนวันนี้ใช่ไหมวันที่ยี่สิบห้าค่ะก็จะมีการบรรยายในเรื่องของทีมเวิร์กเครือข่ายแห่งความสำเร็จเสริมพลังตนสู้ประสิทธิผลของงานพร้อมทั้งมีการแบ่งกลุ่มการฝึกปฏิบัติค่ะซึ่งก็จะมีวิทยากรจากสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพและก็สถาบันฝึกอบรม
อืมค่ะวันที่ห้าค่ะ อืม
Work Smart Group มาเป็นผู้ให้ความรู้นั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะจากการรายงานผลการประเมินความรู้ความรอบรู้ด้านสุขภาพในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพของประชาชนปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็พบว่าประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจต่อข้อมูลข่าวสารเรื่องโรคและก็ภัยสุขภาพในภาพรวมค่ะคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยนี่คือเต็มเลยนะ
อืมเต็มเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะซึ่งการสื่อสารประชาสัมพันธ์ที่มีคุณภาพก็จำเป็นที่ว่าจะต้องได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายไล่ๆภาคส่วนและก็จำเป็นต้องมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะอันนี้เป็นเรื่องหลักๆเลยนะการสื่อสารไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะต้องมีความเข้าใจกันนะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม อืม โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันค่ะ